ก็เป็นเป็นเอ่อสำหรับคมเดือนนะครับ ก็เป็นซีรีส์วายเรื่องแรกของผมเลยครับผมก็ ตื่นเต้นครับเอาจริงๆรู้สึกตื่นเต้นจริงๆไม่ได้ตื่นเต้นอย่างนี้มานานมากๆแล้วเหมือนกันเพราะว่ามันเหมือนกับเป็น เอ่อเหมือนกับเราอยู่ในวงการตรงนี้เป็นนักแสดงมาก็ก็นานหลายปีใช่ไหมครับแต่ว่าตรงนี้พอเรากระโดดเข้ามาเล่นซีรีส์วายเนี่ยมันก็เหมือนเราเข้ามาเริ่มต้นใหม่เหมือนกันเหมือนว่าเป็นน้องใหม่ในตรงวงการตรงนี้ครับก็คงน่าจะต้องมีอะไรที่เราต้องเรียนรู้อีกเยอะ นะครับแต่ว่า ก็เป็นอะไรที่เรารู้สึกตื่นเต้นจริงๆแล้วก็รู้สึกว่ามันเวลาเราได้เจออะไรที่มันท้าทายอย่างเงี้ยมันเหมือนจะเติมไฟให้เราเนาะให้แบบเราเอ่อรู้สึกอยากสนุกกับการทำงานอ่ะเหมือนกับตื่นลุกจากเตียงออกมาเพื่อไปกองถ่ายอะไรอย่างเงี้ยครับ
เหมือนข้ามขีดความ
ตัดสินใจนานไหมครับ
ข้ามขีดจำกัดเดิมของตัวเองด้วยหรือเปล่าในการของการทำงานเพราะมันเป็นประสบการณ์ใหม่ที่เราต้องมาทำ
ความจริงแล้วมันเป็นประสบการณ์ใหม่แต่ว่าคือถามว่ามันก็ไม่ได้ใหม่ทั้งหมดเลยนะครับมันก็คือการแสดงนั่นแหละนะครับผมถ้าถามผมเนี่ยมันก็เหมือนกับเป็นบทบาทใหม่ก็คือการที่หลักๆแล้วการแสดงก็คือการให้เราสวมนะครับวิญญาณไปเป็นตัวละครตัวนั้นๆแค่นั้นเองแต่ว่ามันแค่อาจจะแบบเป็นเอ่อสิ่งใหม่ๆที่เราต้องเรียนรู้บ้างอะไร
ตัดสินใจนานไหมครับพี่พี่บอยที่แบบว่ากว่าจะมา
นานไหมก็ไม่ได้นานมากขนาดนั้นครับแต่ว่าก็คือคือเริ่มต้นก็คือพี่หมูอัศวาเนี่ยโทรมาก่อนนะครับก็เอ่อคุยกันพี่หมูบอกว่าอยากให้มาพี่หมูจะมาเป็นผู้จัดละครแล้วอยากให้ผมมาเล่นละครกับพี่หมูอะไรอย่างเงี้ยพี่หมูก็บอกตรงๆเลยว่าก็เป็น บี แอล เป็นเป็น Boy Love เป็นซีรีส์วายนะครับก็พี่หมูบอกว่าโอเคงั้นพี่หมูก็เล่าคอนเซ็ปต์คร่าวๆให้ฟังแล้วก็นัดมาคุยกันครับอ่าเอาตัวบทย่อเอาอะไรคอนเซ็ปต์มาเล่าให้ฟังก็สำหรับผมแล้วคือฟังครั้งแรกอะก็รู้สึกสนใจเลยนะครับคือเริ่มต้นเลยสำหรับผมแล้วเนี่ยงานทุกๆชิ้นที่เกี่ยวกับการแสดงเนี่ยอย่างแรกคือต้องสนุกนะครับซึ่งแน่นอนบทมันสนุกเนาะมันเป็นบทที่เป็นซีรีส์การเมืองมีความเข้มข้นเชือดเฉือนเอ่ออาศัยความไว้ใจในการหักหลังกันอะไรอย่างเงี้ยนะครับเป็นเกมการเมืองอะไรอย่างเงี้ยทีนี้เอ่อส่วนในเรื่องของความเป็นซีรีส์วายก็อย่างที่ผมบอกไปผมรู้สึกว่าก็เป็นอีกอย่างหนึ่งที่เรารู้สึกว่าเฮ้ยมันท้าทายนะแต่เราก็มีคำถาม ถามพี่หมูกลับไปหลายๆอย่างครับในหลายๆจุดว่าทำไมถึงเลือกผมแล้วคือเอ่อสำหรับผมแล้วผมจะทำมันได้ดีไหมอะไรอย่างเงี้ยครับก็สำหรับตรงนี้ผมก็ รู้สึกว่ามีหลายๆอย่างที่ มันมันโอเคยกอ่าอย่างเช่นบทสนุกใช่ไหมฮะแล้วก็อย่างตัวเรื่องเนี่ยเป็นซีรีส์วายก็จริงตอนแรกผมก็กังวลว่าเอ๊ะถ้าเราเล่นซีรีส์วายแล้วต้องมาแบบมีฉากกุ๊กกิ๊กอะไรอย่างเงี้ย
อ่าเดี๋ยว love scene
คนดูเขาจะชอบไหมอะไร love scene อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าทีนี้
อ่า
เรื่องนี้เป็นซีรีส์วายที่ผมไม่ต้องลดอายุตัวเองเลยในเรื่องนะผมก็เล่นเป็นเอ่ออายุสี่สิบอะเอาอย่างงี้นะครับอายุสี่สิบเท่าอายุจริงส่วนน้องเขาก็อายุเท่าๆกับอายุจริงเหมือนกันมันจะเป็นเรื่องความรัก
เป็น
ต่างวัยนะครับน้องเบนเนี่ยเขาอายุยี่สิบสามเขาเล่นในเรื่องเล่นยี่สิบห้าเป็นรักต่างวัยอะไรอย่างเงี้ยก็เลยรู้สึกว่าเออ ก็ดีนะก็ก็โอเคถ้าอย่างนี้ผมก็หมดคำถามแล้วที่เหลือก็เออ แค่ขอขอขอบทพี่หมูกลับไปอ่านสักอาทิตย์หนึ่งอะไรอย่างเงี้ยผมก็บอกว่าเออขอเวลาไปอ่านบทแค่นั้นเองแบบเพื่อ make sure ก็พออ่านบทก็ก็ตอบตกลงครับ
ตอนตอนพี่หมูบอกให้คำตอบเราว่าเลือกบอยเพราะอะไรคะ พี่หมูตอบว่าไง
ความจริงแล้วพี่หมูเขา บอกว่าเขาก็เอ่อเรื่องแรกที่เขาอยากทำเนี่ยเขาก็อยากทำเป็นซีรีส์วายใช่ไหมครับแล้วก็อย่างแรกก็คือตัวผมอะค่อนข้างเข้ากับ character วัยได้แล้วก็เรื่องเนี้ยมันมีความเป็นดราม่าเชื่อเฉือนบวกความโรแมนติกเนี่ยก็เขาบอกว่าเขาอยากได้ประสบการณ์ในการทำงานของผมด้วยเหมือนกับว่ามันต้องเป็นคนที่ผ่านเรื่องราวอะไรต่างๆในการใช้ชีวิตมาพอสมควรอะไรอย่างเงี้ยครับ
เดี๋ยวบทเลือกเรา
ให้ให้มันสมวัย
บทเลือกเราแหละเรื่องเนี้ย
ก็ก็เป็นบทที่ท้าทายครับ
อยากรู้ว่าภาพจำของ บี แอล กับพี่บอยเองเมื่อก่อนคือยังไงบ้าง
ผมว่าความจริงแล้วมันก็ไม่ได้ต่างอะไรกันเลยนะครับระหว่างเอ่อละครที่เป็นชายหญิงกับชายชายอ่ะ คือถ้าในแง่ของคนทำงานแล้วอะผมพูดจริงๆเล่นละครชายหญิงเราเป็นผู้ชายคนหนึ่ง
ที่รัก
ต้องต้องมารักกับผู้หญิงอีกคนหนึ่งที่เป็นอาจจะเป็นเพื่อนร่วมงานหรือเป็นเพิ่งรู้จักกันแต่เรารักกันในละครนะครับ
ค่ะ
เหมือนกันอันนี้ผู้ชายผู้ชายเหมือนกันก็นี่ก็เป็น
ไม่ใช่การแสดง
แค่เป็นคนละเพศนะครับเพราะฉะนั้นแล้วการทำงานของนักแสดงคือการสวมวิญญาณเป็นตัวละครแค่นั้นเอง
ค่ะ
นะฮะก็ก็ผมว่าไม่มีปัญหาในการที่ผมจะ เอ่อเล่นละครแล้วอินกับการที่ผมจะรักคนที่เป็นผู้ชาย มันมันคือมันคือการสวมวิญญาณเป็นตัวละครมากกว่า
เรามีไปทำการบ้านเพิ่ม
ในฐานะแสดงเอง
โอ้
เติมไหมบอย
คือตอนนี้ยังครับอย่างที่ทุกคนได้เห็นนะเอ่อที่เราทำงานด้วยกันมามีแค่ครั้งเดียวคือตัว trailer ที่ทุกคนได้เห็น pilot ที่ทุกคนได้เห็นกับภาพนิ่งนะครับแต่ว่าหลังจากนี้มีการคุยกันเยอะนะครับว่าเดี๋ยวจะต้องไปทำเวิร์กช็อป ค่อนข้างเยอะเพราะว่าผมก็ request เวิร์กช็อปไปเยอะเหมือนกันเพราะว่าอย่างที่บอกมันก็ใหม่สำหรับผมนะครับแต่ว่าในเรื่องที่ผมบอกเลยอะเรื่องที่ว่าผมมาเล่นวายอะผมว่าไม่ใช่อุปสรรค
อ่าสิ่งสิ่งที่พี่บอยกังวลคืออะไรบ้างเพราะว่าอย่าง
นะครับ
บี แอล เองเขาก็จะมีแบบว่าเรื่องเรื่องของการวิจารณ์อะไรเงี้ยค่อนข้างจะเยอะเหมือนกันว่าการเปรียบเทียบอะไรเงี้ยค่อนข้างจะเยอะเหมือนกันพี่บอย
อืม ก็ไม่ได้ยังไม่ได้กังวลล่วงหน้าไปถึงตรงนั้นครับก็แค่โฟกัสว่าในจุดที่ว่าเราก็ทำของเราให้เต็มที่แล้วก็ความจริงก็ตื่นเต้นกับกับเนื้องานตรงเนี้ย
เคยเคยคิดไหมครับว่าวันหนึ่งเนี่ยอาชีพนักแสดงของเราจะต้องแบบเดินทางมาถึงกับการลองเล่นในแบบนี้อยู่บ้าง
การเปลี่ยนแปลงอะเปลี่ยนแปลง ครั้งใหญ่เหมือนกันนะ
คือถ้าเอาจริงๆแล้วผมว่า โลกเราทุกวันนี้แล้วแล้วก็ผมว่าโดยเฉพาะในอาชีพนักแสดงอ่ะมันมีการเปลี่ยนเทรนด์ของมันไปเรื่อยๆนะครับการเป็นนักแสดงที่ดีก็คือต้องหมุนตัวแล้วก็ปรับตามเทรนด์ให้ได้ถ้าสำหรับผมแล้ว ผมไม่ได้รู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่แบบ ยากหรือว่าเป็นอะไรที่ต้องคิดเยอะอะไรขนาดนั้นแบบว่า
แสดงว่า
อืมแค่แค่เราได้ก้าวลงไปในจุดที่ว่ามันเป็นความท้าทายของเราได้พิสูจน์การทำงานทักษะ skill การแสดงของเราผมแค่นี้ผมก็ผมก็โอเคแล้วและ
แสดงว่าบอยเป็น
อีกอย่างหนึ่งคืออันนี้ผมต้องให้เครดิตตัวน้องเบนด้วยนะครับเพราะว่า
เออ
คือผมรู้สึกว่าพอมาเจอเบนครั้งแรกอะวันถ่าย trailer ผมรู้สึกว่าเขาเป็นเด็กหนึ่งเขาเป็นเด็กน่ารักแล้วก็เป็นเด็กที่ค่อนข้างเปิดมากเปิดในที่นี้คือ เขาไม่มีกำแพงกับผมเลย
อ่า
ผมผมก็คือต้องบอกอย่างนี้ด้วยความที่ผมอะ สำหรับผมแล้วผมคิดว่าผมใหม่สำหรับซีรีส์วายใช่ไหม พอผมเจอน้องอะผมก็ ผมก็พูดคุยกับน้องเลยเพราะว่าผมอยากอยากอยากทำความรู้จักน้องอยากเรียนรู้อะไรอย่างเงี้ยอยากละลายพฤติกรรมเพราะเดี๋ยววันนั้นต้องถ่าย trailer กันเลยอะไรอย่างเงี้ยก็รู้สึกว่าเฮ้ยเขาเป็นเด็กที่เปิดมากๆแล้วก็รับฟังเราถามเรานู่นนี่แล้วเราก็ถามเขาด้วยเหมือนเรียนรู้ซึ่งกันและกันอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ อีกอย่างหนึ่งรู้สึกว่าเขามี inner ในเรื่องของการแสดงเขามีพื้นฐานตรงนั้นมาค่อนข้างแน่นครับแบบสายตรงสายตาเรื่องอารมณ์อารมณ์อะไรเขาส่งมาเต็ม
คือ
บอยไม่มีกำแพงเรื่องการแสดงของตัวเองใช่ไหม
เราเรา
ในหมายถึงว่า
การการกำแพงในแง่ของแบบบทแบบนี้ไม่เล่นนะแบบนี้ไม่เอาแบบอาจจะแบบภาพลักษณ์อาจจะเปลี่ยน อะไรแบบเนี้ยในสายตาของคนดูหรือคนที่เป็นภาพจำเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ไม่มีนะครับความจริงแล้วคือยิ่งบทที่มันยิ่ง dark มากๆอะไรอย่างเงี้ยอย่างเช่นถ้าเกิดว่า ใครเคยอ่านบทสัมภาษณ์ผมเนี่ยเขาจะมีถามว่าผมอยากเล่นอะไรบ้างผมก็เลยบอกเออผมอยากเล่นแบบแนวแบบน้ำพุติดโยงติดยาอะไรอย่างเงี้ยมันก็เป็นบทที่แบบไกลตัวยิ่งไกลตัวมันยิ่งรู้สึกว่ามันมันมันน่าสนใจ
เออ
ครับ
อย่างเลิฟซีนนะคะในเรื่องเนี้ยเรามี limit ไหมบอยว่าได้แค่ไหนเพราะบางทีซีรีส์วายก็อาจจะมีความหวือหวาบ้างอะไรเงี้ยค่ะ
อืม ความจริงแล้วก็มีคุยบ้างครับก็ ทางพี่หมูเขาก็บอกว่าเออ love scene ในเรื่องนี้ก็จะเน้นให้ภาพมันดูมีความสวยคลาสสิกนะครับผมแล้วก็ ก็เหมือนละครชายหญิงอย่างนี้เหมือนกับว่าหมายถึงละครทั่วไป love scene ก็เหมือนละครทั่วไปอะไรอย่างเงี้ยซึ่งซึ่งเอ่อถ้าถามผมแล้วเนี่ยเอ่อ ผมผมเชื่อว่าพี่หมูเขาทำออกมาไม่ให้ดูภาพน่าเกลียดอยู่แล้วนะครับแต่ในเรื่องของตัวผมเองเรื่อง inner ในงานที่จะต้องเล่น love scene อันเนี้ย คือผมผมเชื่อว่าผมสามารถทำมันได้แน่ๆแค่ขออาศัยเวลาในการเรียนรู้กับรู้จักกับน้องทำเวิร์กช็อปกับน้องถึงตอนนั้นนะผมว่าพอเราสวมวิญญาณอินเป็นตัวละครแล้วเนี่ยมันทุกอย่างพอมันเกิดเป็นความรักขึ้นมาระหว่างตัวละครตรงนั้นมันก็เป็นเรื่องของธรรมชาติของตัวละครแหละ
เรามักจะไม่ค่อยได้เห็นพระเอกมารับบทแบบนี้สักเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าด้วยความที่อาจจะกลายเป็นภาพจำหรือมันจะกลายเป็นอะไรก็แล้วแต่ที่มันอาจจะมีผลกับกับตัวนักแสดงคนนั้นเองอะไรอย่างเงี้ยพี่บอยมองตรงนี้ยังไงบ้าง
ครับ อ๋อก็อย่างที่ผมบอกไปอะเนาะนักแสดงที่ดีก็ควรจะต้องรับได้ทุกบทบาทเปลี่ยนไปนู่นไปนี่อะไรอย่างเงี้ย คืออาจจะมีภาพจำบ้างอะไรบ้างก็เป็นเรื่องปกติที่ทุกคนอาจจะจำแต่ถ้าเราเอ่อไปเล่นเรื่องใหม่เราทำหน้าที่ของเราเต็มที่เดี๋ยวคนก็ไปจำอันใหม่ต่อเองอะไรอย่างเงี้ยนะครับแต่ว่าเอ่ออย่างอย่าง อืม อย่างแต่เอาจริงๆเรื่องนี้ตอนผมมารับเล่นจนถึงตอนนี้ผมไม่ได้รู้สึกกังวลอะไรเลยยิ่งยิ่งได้ไปถ่าย trailer มาได้รู้จักทีมรู้จักน้องน้องเบนอะไรอย่างเงี้ยรู้สึกว่าเออสบายใจแล้วก็ตื่นเต้นรอรอรอได้ทำงานด้วยกัน
เดี๋ยวถามถามพี่เฟย์ว่าไงคะ
เฟย์ว่าไงบ้าง
เฟย์ไม่ว่าอะไรนะ
เออมีปึกไหมมีปึกก่อนไหมแบบว่าเออ
ใช่ใช่
เออเฟย์เฟย์รู้แล้วใช่ไหมว่าเรามีโปรเจกต์
เป็นสายวายเปล่า
คืออย่างนี้ เอ่อ เฟย์เนี่ย เขาค่อนข้างที่จะผมเอางี้ผมกับเฟย์ดีกว่าค่อนข้างที่จะให้เกียรติกันเรื่องการทำงานมากๆนะฮะถามว่าผมต้องขออนุญาตไหมไม่ไม่ได้ต้องขอ
อืม
ก็แค่ว่าแค่เล่าเอางี้แค่เล่าว่าอ๋อพี่หมูติดต่อมานะมาเป็นซีรีส์วายเขาก็บอกล้อล้อล้อเรื่องราวเป็นยังไงก็เล่าให้เขาฟังแค่นั้นเอง
บอกอ่า
เขาตื่นเต้นไหมครับพอเราเล่า
เขาเขาก็ฟังเออเขาก็มีความตื่นเต้นตาม
เออ
อ่าแต่เขาก็เขาก็เข้าใจอ่ะ
อืม
ในในในมุมในมุมคนเล่าอ่ะพี่บอยมันมันมันคาดหวังกับกับสิ่งที่ที่ที่จะเขาตอบมายังไงบ้าง
ปฏิกิริยาปฏิกิริยาเฟ
ความจริงแล้วถ้าถามจริงๆก็กังวลนิดหน่อยว่าตอนแรกเออฟังเล่าให้เขาฟังแล้วเดี๋ยวเขาจะรู้สึกเขาจะมียังไงนะอะไรเงี้ยแต่ปรากฏว่าเขาก็ไม่ได้รู้สึกว่าอะไร
อ่า
ก็ดีครับเพราะว่าแต่อย่างที่ผมบอกผมกับเฟย์คือเป็นเราสองคนก็ค่อนข้างให้เกียรติกันเรื่องงานหมายถึงว่าถ้าผมรับทำงานอะไรเขาก็จะมั่นใจแหละว่าเราก็ได้คิดดีแล้วอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ อีกอีกอย่างหนึ่งเลยอันนี้ผมลืมพูดไปความจริงแล้วการที่ผมมารับเล่นเรื่องนี้อีกอย่างหนึ่งผมผมก็รู้สึกว่ามันเป็นหนึ่งคือเป็นซีรีส์วายที่แปลกใหม่นะเรื่องการเมืองแล้วก็น่าจะเป็นซีรีส์ผมน่าจะเป็นนักแสดงซีรีส์วายที่อายุเยอะที่สุดด้วย
โอ้ย
อ่ะ
อะไรอย่างเงี้ยใช่
sugar daddy เนาะไปหมด
อันนี้เช็คแล้วใช่ไหมเช็คอายุตัวเองแล้วใช่ไหม
เออเป็น sugar daddy ก็สี่สิบมีใครไหมผมไม่รู้ มีไหม
มีมี
น่าจะเป็นบอยใช่ไหม
อะไรอย่างเงี้ย
อ่า
ใช่ แล้วมันก็เป็นเรื่องความรักระหว่างเขาต่างวัยด้วยอ่ะมันก็คงน่าจะมีแกป อะไรให้เล่นเยอะในในเรื่องครับผม
ก็เมื่อกี้พี่ออฟก็แซวไงว่ามาเล่นซีรีส์วายตอนอายุเยอะแล้ว เออ
<laughs> แต่แต่ว่าผมผมผมมองว่ามันเป็นโอกาสที่ดีแล้วก็เป็นอะไรที่สร้างความแตกต่าง ครับ
มองมองมองอนาคตถึงภาพของการเปลี่ยนแปลงหรือว่าการการที่มุมมองคนเองจะเปลี่ยนไปอย่างนี้ยังไงบ้างกับการเล่นซีรีส์วายของพี่บอยเอง
ไม่กังวลเลยเอาจริงๆครับก็ ถ้าคนมองเราแล้วจะจำภาพเราตรงเราเล่นซีรีส์วายผมสำหรับผมผมรู้สึกว่ามันประสบความสำเร็จนะ
อ่าคนอินทำให้คนอินได้
ในการที่ทำให้คนอินและคนเชื่อได้อะไรอย่างเงี้ย ฮะ
แต่ว่า
ก็ก็จะทำให้เต็มที่ครับ
แต่บทบาทหมายความว่าถ้ามีเรื่องอื่นที่น่าสนใจที่กลับไปเป็นแบบอาพระนางหญิงชายเหมือนเดิมเราก็เหมือนเดิมอ่
เอานี่ไงผมก็มีสี่เสือ
อ่
า
ก็เป็นละครพระ
ก็
า
นางปกติเพราะนั้นแล้วเนี่ยคือผมถึงบอกอะอย่างผมเล่นสี่เสือพระนางเนี่ย
มิวก็
อ่า
เหมือนกันเดี๋ยวนางเอกก็เป็นใครไม่รู้ที่
อ่า
ในชีวิตจริงไม่ใช่คู่รักของผมแต่ผมต้องรักเขา
ค่ะ
อืม
อ่า
เหมือนกันซีรีส์วายผมผมใช้ตรรกะเดียวกันว่าเขาก็คือคนหนึ่งที่ผมร่วมงานแล้วผมต้องรักเขาในการเป็นตัวละครแต่ว่าทั้งหมดทั้งมวลมันก็ต้องขึ้นอยู่กับเคมีของสองคนด้วย อันนี้ผมไม่ได้แบบเข้าข้างตัวเองแต่ผมรู้สึกว่าผมเจอน้องมาจนเนี่ยสองวันแล้วผมรู้สึกว่าเคมีผมค่อนข้างไปกับน้องได้ดี
อ่า
ใช่ใช่รู้สึกว่าเออคุยกันในแบบถูกคอคุยกันในภาษาเดียวกันคุยกันนั่งอยู่ด้วยกันแล้วผมไม่รู้สึกว่าแบบ
เนี่ยแหละ
ตะกิดตะขวงอึดอัดอ่ะเออใช่ใช่ใช่
เตรียมตัวรับมือแฮชแท็กบอยเบน
อ่า
<laughs> ก็ก็ฝากด้วยฝากด้วยครับ
เออ
อันนี้ผมยังไม่ได้คาดหวังถึงตรงนั้นครับแต่ว่าก็อยากจะแบบให้รอติดตามผลงานพอมันออกมาแล้วก็อยากอยากให้ชื่นชอบในในผลงาน ก็ก็ฝากเนื้อฝากตัวครับกับชาว
สะ วาย
สาววายด้วยครับผม
อ่าอ่าอ่าแอบถามนะครับปีใหม่ปีใหม่ไปไหนคะ
เออ ปีใหม่ไปเที่ยวไหน
ปีใหม่เออมี plan ไป เที่ยวประเทศฮ่องกงครับ ไปกับที่บ้านครับผม
อ๋อ อ๋อนึกว่าไปกับเอ
อ่าน้องเฟย์ไปด้วย
เอาไปด้วย
อ่าฮะ
ครับก็ไปกับที่บ้านผมแล้วก็น้องเฟย์ไปด้วยครับ
ปกติเราก็จะไปเที่ยวกันอยู่บ่อยๆในในช่วงสิ้นปีแบบนี้ไหม
ใช่ก็ใช่ครับรอบนี้ก็พาคุณแม่ไปแล้วก็วันใหม่ไปก็เลยเออไปกันทั้งครอบครัวเลย
ทำทำไมเลือกไปที่นี่อะคะพี่
เพราะว่ามีเวลาตรงล็อกกัน ไม่วันไม่เยอะ
อ๋อ
ครับแล้วก็คือวันที่ไปอ่ะไม่ได้เป็นช่วงปีใหม่เป็นแค่ก่อนปีใหม่เพราะช่วงปีใหม่ปีใหม่เดี๋ยวคนเยอะไง
อ่าฮะอ่าฮะอ่าฮะ
ก็เลยไปก่อนปีใหม่แล้วเวลามันวันมันได้เท่านี้ก็เลยไปประเทศใกล้ๆครับ
ทริปนี้กี่วันคะ
ประมาณ สามสี่ วันเอง
อืมก็
สวีทไหมคะ
<laughs> ความจริงแล้วไปกับครอบครัวเฟย์เขาก็ค่อนข้างเข้ากับที่บ้านผมได้ดีอยู่แล้วครับเขาก็มากินข้าวกับที่บ้านผม
อ่า
ใครเป็นคนจัดทริปคะพี่
พัดครับผม
อ๋อพี่พัดเป็นคนจัดการ
อ๋อเป็นคนจ่าย
ใช่ให้พัดจัดการ
โอเคขอบคุณค่ะ
โอเคขอบคุณนะคะ อินเสิร์ตหน่อยนะบอย
ยังไงได้ยังไง
อวยพรปีใหม่
เอา
โอ้ยพาปีใหม่เหรอล่วงหน้า
พอปีใหม่รวม
เอาไปใหม่ล่วงหน้าให้หน่อย
อวยพรปีใหม่นะคะ
ประมาณยี่สิบห้า
ครับผมสวัสดีปีใหม่นะครับแฟนๆของ ทุกๆช่องเลยนะครับผมนะฮะก็ขอให้คุณผู้ชมทุกๆคนครับมีความสุขมากนะครับสุขภาพแข็งแรงนะครับทำอะไรก็ขอให้สมปรารถนาทุกๆอย่างเลยนะครับแล้วก็ขอเดินทางด้วยความปลอดภัยมีสติเมาไม่ขับนะครับผม happy เฮงๆเลยครับผม Happy New Year ครับ